สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2565 ทับทองออกมา ตรวจดูติดตามความเจริญงอกงามของไร่แตงโมทับทองนะครับ เนื้อที่ที่ปลูกทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 18 19 อาจจะถึง 20 ไร่นะ ทั้งหมดนี่ อายุแตงโมตอนนี้ก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะ มีการติดลูกบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เอาตอนนี้นะครับ เก็บลูกทิ้งนะ ลูกเอาทิ้งครับ ต้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อีกอย่างอากาศมันก็หนาวนะ วันนี้ก็มาเสนอขายที่ดินผืนนี้นะครับ ที่ดินผืนนี้ ในโฉนดมีอยู่ประมาณ 12 ไร่ 1 งาน 24 ตารางวานะครับ ไอ้ที่มันโล่งๆเป็นไร่แตงโมทั้งหมดนี่นะที่ครับ และก็มีที่ตรงหัวไร่ปลายนา อยู่ข้างหลังของทับทองเนี่ย <coughs> ประมาณสัก 6-7 ไร่นะ 6-7 ไร่ มองไปข้างหน้าข้างบนโน้นก็จะเห็นภูลังกานะครับ ภูลังกา แถวๆนี้ก็จะมีถ้ำ มีวัด สถานที่ท่องเที่ยวพอสมควร และก็ไม่ไกลจากน้ำตกตาดขาม น้ำตกตาดโพนะครับ ถ้ำนาคี ถ้ำนาคานั้นก็อยู่อีกฟากหนึ่ง ฟากหนึ่งของภูลังกาที่เห็นเนี่ย คนละฟากกัน นี่ครับที่ 12 ไร่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ ขึ้นไปอีกนะ ท่อนี้ไม่ใช่ 12 ไร่ขึ้นไปอีก เดี๋ยวนะฮะ 12 ไร่ น่าจะประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆต้นจานนี่แหละ บริเวณสวนก็จะมีต้นจานอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นจานต้นหนึ่ง นี่ที่ตรงส่วนที่เกินออกไป 6 7 8 ไร่นั่นแหละนี่คือส่วนที่เกิน นะ ปีนี้มีโครงการว่าจะเอา แบ็คโฮมานะมาเลาะต้นไผ่ทั้งหมดออก ให้ถึงตัวลำห้วยลังกาเลย ถึงลำห้วยลังกาเลยแต่นี้ก็ไม่ให้มันขึ้นแล้วทีนี้ ถ้าจะขึ้นก็เอาแทรกเตอร์มาไถ ดักไว้ดักไว้ไถเบิกไว้เบิกไว้นะ ไม่ให้ไผ่ขึ้น มันก็จะใช้ประโยชน์ส่วนนั้นติดน้ำได้เลย <coughs> ครับส่วนนี้ นั่นก็จะมีเถียงนาของทับทอง ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 24 ตารางวา นะครับ โล่งเตียนหมดแล้ว ครับ ภายในสวนนี่ก็มีไม้ใหญ่นะที่เอาไว้นะ มันนั่นก็โค่นทิ้งหมดมีต้นจานเนี่ยต้นทองกวาวเนี่ยออกดอกแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆที่ นะเห็นไหม มีจุด ดำๆตรงปลายนะนั่นใช่แล้วนะออกดอก งานเดือน 3งานธาตุพนมในดอกจานก็จะออก และมีต้นกระโดนนะกระโดน 3-4 ต้น กระโดนนี่สามารถที่จะทำเป็นไม้ล้อมขายได้นะกระโดน ไม้ล้อมขายกระโดนชอบจริงๆดินผืนนี้ไผ่ก็ชอบกระโดนก็ชอบ หรือจะปลูกต้นกระโดนทำเป็นไม้ล้อมได้ไหม ไม้ล้อมขายต้นหนึ่งหลายพันนะครับทำไม้ล้อม แตงโมก็ขึ้นงามดีครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไว้ลูกนะ ไม่ไว้ลูก ครับถ้าสนใจที่ดินผืนนี้นะครับ โฉนดเลขที่ 6060 บ้านแพงนะครับ โฉนดเลขที่ 6060 เดี๋ยวทองจะขึ้นรายละเอียด นามบัตรด้วยเลขที่โฉนดให้ด้วย นะครับ ติดต่อมา กับทับทองได้เลยในหลายช่องทางนะครับ YouTube Facebook Line TikTok ได้หมด เบอร์โทรก็ 081 117 9938 ครับ เดี๋ยวจะลงให้ ทุกท่านที่สนใจ ปลูกแตงโม เดี๋ยวหน้าฝนนี่ก็ปลูกข้าวแล้วทีนี้ ปีที่แล้วโอ้ได้8 ตันนะ8 ตัน เดี๋ยวจะเลาะไผ่อีกปีนี้ น่าดู เลาะไผ่ จะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับบ้านสวน นี่ครับลูกแตงโมแป๊บนึงดู แต่ไม่เอาไว้ครับ ยังไม่ถึงขนาดที่จะเอาไว้ พูดถึงเรื่องว่าทำอะไรได้บ้างนะสวนนะ ก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวนปลูกเป็น ไม้ป่าเป็นสวนป่าก็ได้ หรือจะทำเป็นโคกหนองนา ก็ทำได้นะครับทำเป็นโคกหนองนา ก็ทำได้ ทำเป็นรีสอร์ทก็ยังทำได้เลยนะครับ ทำเป็นรีสอร์ทก็ทำได้ โคกหนองนา ไร่นาสวนผสมอย่างนี้ ทำได้หมดแล้วแต่จะทำ เพราะที่มันกว้าง ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ที่ดิน12ไร่ แต่ว่าหน้ากว้างนะครับหน้าตรงนั้นด้านหน้า หน้ากว้าง130 เมตรนะครับหน้ากว้าง นะครับ ที่ไม่ใช่ที่ แหลมๆเรียวยาวนะครับ ที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันผืนผ้าที่เป็นป้อมๆครับ ป้อมๆหน้ามันกว้าง130 เมตรหน้ากว้างนะ ยาวไปก็250มั้ง เฉพาะ12ไร่นะ12ไร่ ถ้านับหัวไร่ปลายนาไปอีก18 19หรืออาจ หรือไผ่ออกแล้ว20ไร่เต็มๆนี่สบายมากเลยล่ะ นะครับ นี่ทับทองมีโครงการอยู่นี่ หรือแตงโมเสร็จเนี่ยก็จะ หรือไผ่ละ ก็จะได้เนื้อที่ทั้งหมด20ไร่เต็มๆเนี่ยสบายมากเลยปีนี้ เอาแมคโครมา พวกไผ่ข้างๆนี่ก็อาจจะแซะออกนะ แซะออกบ้าง แซะออก แซะออกหมดเลยแหละ เอาไว้ไม่เยอะมากหรอกตรงไหนมันนั่งก็แซะออกแซะออก ให้เหลือ แซะออกหมดเลย จะได้ เนื้อที่กว้าง นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม ทับทองในช่องทาง YouTube Facebook Line หรือว่า TikTok ได้ ครับโอเค วันนี้เราก็จะได้ทราบเรื่อง ความเจริญเติบโตของ แตงโม และก็จะได้ทราบถึงพื้นที่ อันกว้าง กว้างเตียนโล่งเตียน นะครับจะมาปรับปรุง ทำเป็นโครงการอะไรก็ได้หมดครับ ทำได้หมดอ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับที่ดินครับผม ราคาที่เสนอขายนะครับ 2,800,000 บาทครับ 2,800,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 2,800,000 บาทที่ดินกว้างๆโล่งๆเตียนๆแบบนี้ หายากนะครับหายากมากมีน้ำใช้ตลอดปี รอบข้างรอบสวนนี่มีน้ำด้านหลังทับทองนี่ก็มี หนองใหญ่ชื่อว่าหนองสิม ชื่อว่าอีสานเขียวสองหนองใหญ่ และตรงหัวนาตรงโน้นก็จะมีห้วยลังกา เพราะนั้นก็จะมีน้ำล้อมรอบที่ดินผืนนี้ ใช้ได้ตลอดปีเลยครับ โอเคนะครับ 2,800,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ โอเคครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ